โอ้ยอย่าตี
โทษ
ดูจีบสาวดูจีบสาว
แน่ แน่แน่แป๊บนึงเฮ้ยนี่คำนี้คำนี้
นี่นี่ นี่นี่นี่
นี่ผมชอบคำนี้มากเราบอกคำนี้
수수수수 everyone 수수.
คำเดิมแต่ผมไม่หรอกว่า
Charlie, do
ครับผม
you like soccer?
ไลค์อะไรนะ
Oh, wait, everyone.
อ๋
우즈베키스탄, oh my god.
ดูบอลไทย
อเขาดูบอลอยู่อ๋อ no I
นี่ก็เตะเป็น
cannot เตะคนเตะจะจับ
บอก บอก
โทษทีตอนนี้ผมดูบอลด้วยไงใครเตะใครอยู่
Why Thailand? Oh my god. 수수수수수 my god.
บอลไทย
ไหนดูบอลหน่อย
นี่เลือกคำมาเลย
เดี๋ยวนึง
Six, 65, 60, 60, 65.
ยอ แฮง ฮาโกชิพอแน็กชาลี
Ah!
ยังแฮงคาโกชิฟอนแน็ก ชาลี
Ah, my god, that's good.
yes
Travel.
กามินแน็กชาลียองแฮงคาโกชิพอ
Ah, Charlie and Charlie,
ทำไมมันดูไม่ปลอดภัยเลยวะที่ตับอ่านอ่ะ
she, me,
โอเค
Charlie and me with our travel.
Again พี่เขาบอกว่าอะไรไม่ยินเสียงตับแม่งดัง
เขาบอกว่าอะไรวะ วันมอ
Again พี่
Listen, Charlie, 여행 가고 싶어, same. Travel, travel.
อ๋อเขาถามว่าพี่อยากไปเที่ยวไหน
อ๋อ ไปโซก่อน
ไม่ใช่ในประเทศไทยอ่ะเขาถามว่าอยากไปไหนตลาดนัด
딸랑나?
โอเคบอ
ตลาดนัด
딸랑나?
ตลาดนัด
ตลาดนัดของขายเยอะ
Twitch? Oh my
น่ารัก
อุ้ยเขาได้ของขวัญเยอะแล้ว
god, thank you.
กามิน
โชว์อะไรหน่อยเขาได้ของขวัญเยอะแล้ว
จะให้โชว์อะไรอ่ะเจ๊ตับ
ออกให้สาวชนะจะจีบดีจีบต่อเลยเร็วๆ
สาวน่า รัก
โคโกชีพ็อกซอ
Candy, thank you. Candy ขอบคุณค่ะ
โกโกชิพักซา
보고 싶 었어. Me too.
โกโกชิพักซาโกโกชิพัก
She Korean speak very good.
Yeah, very, very good.
Yeah,
Very good.
very good.
Korea. Very Korea. โชว์เข้าไป
น้อง
น้อง
น้องดึมเอีย
มีจริงไหมเนี่ย
น้องดึมเอีย
Thank you. 고양이 thank you.
น้องดึมเอีย
น้องดึงเอีย น้อง
ที่พี่บอกว่าคิดถึงมากอะแปลว่าล้อเล่นพูดว่าล้อเล่น
เจ๊ตับ
ลอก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 
เจ๊ตับอยู่ไอ้บอกมาดิแบบเนียนๆดิกามิน
Yeah.
นักแท็กเกชลาจริงจริงนัก
นั
고 양이 thank you.
แท็กเกชลา
กชเกชลา
낙차게 솔로?
นักหน้าเยอะนักชเกชลา
มาชิเกมากอ
มาชิเกมาก็
어.
เย
<laughs>
ฉันอยู่ประเทศไทยกินให้อร่อย
อา
Yes
นาโจ
안아줘.
โอนิน
ฮะ
โอนิน
โอนิน
ควียอกเนโย
ควิยอกเนโย
아, 귀여워. 나랑 막막. 온,
บอกเขาน่ารัก
깡 니, 나랑 막막, same.
You break you กามิน
ฉันชอบคุณต้องอะไรวะ
อะไรวะบอกดิเร็วๆดิเดี๋ยวมันขาดตอน
นี่ไม่จดไว้ค่ะ
เดี๋ยวมันขาดตอนเร็วดิตับเฮ้ย
ถามว่าก่อนว่าหิวไหม
เดี๋ยวมันอ่ะ
โคพายโย
เพโกพายโยกามิน
배고파요?
Yeah เพโกพายโย
찬희유? No, I'm not 찬희유.
จินใจโย
진짜요
หิวก็ฝันดีนะ
Yeah, really.
No no 진짜요
Oh my god.
ผมชอบอ้าวแพ้
찰 리, thank you.
โอ้โห บอกชอบเขาไปเลยดังๆเร็วก่อนที่เราจะไปเล่นใครเคย
ผมชอบคุณ กามิน
พูดไปเลยว่าชอบเขา
เขินว่ะ
เอ้ยพูดไปเลยจริงๆนี่
กามิน
Yeah.
ผมชอบคุณ
มันนาซองคีปองซองโย มันนาซองคีปองซองโย
มันนาซองคีปอง
ซอโย
ซอยโย มันนาซองคีปองซอยโยกามิน
Oh my god, really, 찡찡?
ที่ได้เจอกัน
Yeah, nice to meet you. ไม่ไร
เอาเลยบอกชอบไปเลย
กามิน นี่เรากวนเขาอยู่ปะเนี่ย
บอกไปเลยพูดภาษาไทยพูดภาษาไทย
กามินผม พูดว่าไงวะ
พูดไปเลยผมชอบคุณ
ผมกามิน
<laughs> So cute.
กามิน ผมชอบคุณอ่ะพูดไง
พูดเลย
กามิน
เร็วลูกพี่
กามิน
ตั้งใจพูดไปเลย
เฮ้ยกามินแน่ ผมชอบคุณกามินแน่เป็นไงอ่ะมันอยู่ไหนวะแน่ แน่
เขารู้ป่ะว่าแปลว่าชอบอ่ะ
GM รู้ไม่รู้
เขารู้เหรอ เขารู้ไหมว่าพี่แน็กบอกชอบอยู่อ่ะ
โอ้โห
ช่วยแปลเขาหน่อย
บอกทุกวันอ่ะเจ๊ตัก
โอ้บอกบ่อยให้กูเคยอีกแล้ว
ให้กามินหัวไปโดนอะไรมาวะน่ะอ๋อเขียนหัวใจ น่ารักจังเลยทำไมน่ารักเนี่ย
นี่ไงคิดถึงแล้วบอกเขา
อยู่ดูฟุตบอลอยู่เหรออะไรนะ อันนี้บอกบ่อยแล้วโกโก้ชิคพอย
นี่คือบอกบ่อยแล้วเหรอ
ไม่บอกยัง
Yeah, I know. <laughs> Thank you.
อายุเท่ากัน แต่หน้าเจ๊ตักนี่ดู
สังกังมังเร็ว
สังกังมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอคิดก่อน
잠 깐 만. Wait.
อะไรดีวะ
แสงมันจ้าอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ทำไมพี่ต้องเขียนว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีนะเนี่ยตัดออกดิข้อเนี้ย
ก็เปลี่ยนกระดาษดิเอาผมตัดอะไรของคุณ ให้คุณท่องมันดิ
ไม่ต้องเป็นเพื่อน
You feel like I mean
아?
อะไรดีวะ
เขินเฮ้ยผมไม่เคยเขินอยู่แล้ว
พี่จดมาน้อยเกินอ่ะ
น้อยอะไรเป็นร้อยคำเลยอ่ะสุ่มมาดิ
แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวก่อนนะ
ให้คุยกับเพื่อนคุยกับ
<laughs> เข้าใจ
มาเจอ
เพโกพายโยหิวหิว
Yeah, 히우, 히우, 배고파요, 히우, 히우.
หิว เจตะมาโกพายโย
เขาก็กินทั้งวันทำไมไม่เป็นแบบนี้วะเจ๊ตับ
น่าจะกินคนละอย่างนะ
รอผมเองเขากินทั้งวันทำไมเขาไม่เป็นแบบนี้วะ
เจตับเบดา อะไรวะเนี่ยจดอะไรลายมือ
เจ๊ตับ
เนี่ยดูดิ
เฮ้ยอย่าไปให้เขาดูดิอายเขาเออ
ทุเรศ ทุเรศเนี่ย จดแบบนี้ no โอ้
เอาจะตับหายไปไหน เฮ้ย
사랑해요
Oh my god.
สลังเฮโย
<laughs> I love you too.
ชวนเขา มาประเทศไทยสิ
ชวนมาเด็ชวนมาเด็เขาเข้าใจ
พูดภาษาไทยได้เหรอ
ได้เลยเขาเข้าใจเลย
เขาก็ใจจริงเหรอ
เข้าใจจริง
พี่กามินมาประเทศไทยไหมคะมาเดินตลาดนัด
พูดจะช้าดิ
เอาไง
กามินมาประเทศไทย
กามิน
Yes.
Go to Thailand
Yeah.
วันไหนแปลว่าอะไร
เดือนหน้าเดือนหน้าเลย
เดือนหน้าเหรอแปลว่าอะไรเดือนหน้า
เฮ้ยนี่มันเดือนนี้แล้วนี่หว่าตอนนี้
เดือนหน้าแปลว่าอะไร
Next month next month
next one
next one
next month next month
one เออ
Next month.
yes มาไหม
Next month.
เด้งมันเด้ง
ไม่ เข้าใจ
เดือนหน้าอะไรอะ
Next month
เด็กมันน่ะ
เออเด็กมันน่ะ พี่แป๊บฟังหน่อย
แบบว่า
อ่า next month.
yes yes เด็กมัน
Next month.
เยอะ
โอเคไหม
Weekly, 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 week, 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 week.
วิกฤตอะไรวะวิกฤตวิกฤต
เราต้องอุ้ยมีคนบอกนี่ไงเราต้องพูดคำนี้โซฮาเฮโยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเราความปลอดภัยป่ะน่ะเออ
Go to Thailand next month.
ไม่รู้เขาพิมพ์มา
Oh my god. Impossible.
เข้าใจเยอะมากนะบอกเนี่ยคุณน่ารักมาก
แปลว่าอะไร แปล มาเถอะประเทศไทยอ่ะ
Week, week.
พี่แน็ก사랑해요มาเถอะประเทศไทยสัปดาห์หน้า
เออ สลังเฮโยเออ
사랑해요.
เหมือนคุยกับเรามากเลยนะเนี่ย
พี่บอกดีอาทิตย์หน้าเราต้องพูดว่าอะไรเขาถามว่าอาทิตย์ไหน
next week next week
Next week.
next week
ทาอึมตันเหรอ
ปาลีไว้
Next week.
แต่ละคนกูเชื่อได้ไหมเนี่ยให้ที่ให้พูด
ได้เชื่อได้ เจ๊ตับเชียร์เก่งมากทำดำ
ทาดำ
ทาดำเอา
เดือนหน้า ใช่ไหมเนี่ยพี่
น่าจะใช่แหละ
หนูว่าพูดภาษาอังกฤษกับเขาเหอะ
อ่ะพูดเลย
Impossible, impossible. 어,
เขาบอกว่าอะไรอะ
Impossible
Impossible แปลว่าอะไร
แปลว่าเจ๊ตับน่ารักมากเลย
พูดไปเรื่อยแล้ว
Next month impossible.
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มา ใช่ป่ะ
ใช่
เจ๊แปลไม่ออกหรอก
When you go, I don't know, I don't know.
เดี๋ยวเจ๊ไปกินวุ้นแปลภาษาก่อน อ๋อเขาบอกมาไม่ได้เดือนหน้า
เดี๋ยวรออาจจะต้องรอ
อ๋อ
work permit ก่อน
โอเค
ต้องรอ work permit
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้อุ้ยเจ็บเลยคำนี้
เป็นไปได้เป็นไปได้ถ้ามาก็ผมคือผมมาอยากอธิบายให้คุณดูว่าบางทีเข้ามาปุ๊บแบบใครบอกว่าอาจจะไม่ต้องทำงานแต่เผื่อมาแล้วแบบ
มีงาน
เผื่อแบบมามีงานเข้าคู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามาปุ๊บเจ๊ตับก็โดนไล่ออกจากพรีเซนเตอร์เลย
เขารอวีซ่า
ใช่ต้องรอแบบ
อ๋อ
work permit เพราะว่าถ้าเป็นวีซ่าปกติมาได้เลยไม่ต้องขอแต่ว่าไม่ได้ใช่
จุ๊บดิจุ๊บจุ๊บ
No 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 no
ส่งจุ๊บกลางไหล
no no no
จุ๊บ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 
เร็วๆ เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เอื้อ
น่ารักอ่ะ
กามิน
เร็วเร็ว
กามิน
เร็วเร็วส่งจุ๊บก่อนไปเร็วน่ารักจะตาย
เฮ้ยกามิน เฮ้ยไหนทำดูก่อนดิ
Yeah.
เนี่ย เร็วเร็ว
You. <laughs>
กามิน
Okay.
เร็วอีกทีนึง
กามิน
อีกทีนึงอุ้ย อุ้ยเราไป
Oh my god.
หนึ่งสองสาม
กามิน กามิน
쭈쭈.
Yeah.
จุ๊บไปใกล้ๆจุ๊บไปใกล้ๆเลยเร็ว
ตายแล้วตับ
ๆอุ้ยใครขอขึ้นมาอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ใจผมมีแต่กามิน
No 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 ตัดทิ้งไปเลยบล็อกทุกคน
เนี่ย
หนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งก่อนลงไลฟ์เอ้ยก่อนจะไปเล่นก่อนจะไป
โอ้อยากจะเกรงใจเขา เดี๋ยวเราขออนุญาตให้เขาไป PK ก่อนดีกว่าผมเกรงใจเขา
บ๊ายบาย
กามิน
Bye, thank you.
Thank you
Today,
Thank you แฟนคลับ ด้วย
thank you thank you กามิน
no, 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 my thank you so much.
Thank you FC
Thank you.
เขา
Thank you FC พี่กามิน
ขอบคุณกามินมากๆนะครับผม เมื่อวาน
ขอบคุณ Charlie and
story นะตัดหมด
what's your name?
I'm Charlie
She
No
I'm Charlie
and
No
I'm Charlie
No no
I know Charlie.
เจอัมโบ ทำได้ปะ ปล่อยเถอะทำได้รอบเนี้ยปล่อยให้ตกไปเลย
เจ๊ตับ เจ๊ตับ
제답
ชัมโบะ
잠보.
Yes
อย่าไปจำเลย เคลียร์
เจอกันไทยแลนด์
โอเค
Okay, okay.
เจอกัน
บ๊ายบา
ขอบคุณกามินมากนะครับ
ย
Bye, thank you.
ผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ See you. Bye, Charlie. Jeka, bye.
กามิน กามินถีบฉันออกมาหน่อยเถอะ Thank you thank you
รอเขากดก่อน
Thank you, thank you.
เนี่ยเขา พยายามกดอยู่แต่เขากดไม่ติดอยู่จริงๆก็อยากไล่เราออกนานแล้วแต่เขากดไม่ติดอยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พันขอบคุณ bye.
บ๊ายบาย
Oh my god. She is very cute.
กินมะม่วงเปรี้ยว มาพี่แน็ก
จะจับอะไรติดคอว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
พี่แน็กไม่ขนาด
โอเค
ไกลๆอย่างนั้นเลยเหรอ เล่นไกลๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ได้หมดอ่ะ เดี๋ยวมาให้คนอ่านคอมเมนต์ไหมล่ะมาดูให้
มันต้องมีคนอยู่ในไลฟ์แน็กอยู่กันแล้วนะ
อ้าวแล้วพอมีสินค้าแล้วไม่เป็นไรฮะ
ไม่ต้องมีสินค้าไง
อ้าวจะเก๊กอีกทำไมก็ลืมไม่ได้คุยแล้ว
ผู้ชายก็ช่วยกูเหลือเกิน
ตัวหนังสือไม่กลับครับผมเนี่ยอ๋อตัวหนังสือบนหัวเจ๊ตับเขาไม่ได้ทำการบ้านมาครับมีอะไรไปด่าเจ๊ตับได้นะครับผม นี่กามินกามิน ทาปากกันไว้ ทาปากไม่แดง
กูว่าแล้วว่าต้องทา
ตับมาตับมา
เนี่ย
ทำงานกันต่อตับ
เอาต่ำลงได้ไหมพี่ไม่งั้นเราต้องทำยังไง เอาต่ำลงนิดนึงต่ำไปเนาะ
เนี่ยพอดี
อุ้ยเรานั่งเลยดีกว่า
เออสบายกว่าเยอะ
เจ๊ตับนั่งแล้วนะ
เลื่อนโทรเสียบไปเลย
โทรศัพท์
เออ
อย่าตลก
นี่เก้าอี้หรือว่าดัมเบลเนี่ยโคตรหนักเลย
นี่แหละนี่แหละ ให้พี่แน็กหรือเจ๊ตับหยิบก่อน
อ่ะให้ผมหรือเจ๊ตับหยิบก่อน
เจ๊ตะกร้ามาเดี๋ยวโดนนะดิ ใครจะซื้อก็ไปซื้อเอาอากาเนเขาดังทั่ว TikTok นะ
เออใช่เขาเป็น number one TikTok เลยนี่ใช่ป่ะ
ใช่เพราะยิง ad บ่อย
เออเขาเสียค่ายิง ad เยอะเลยได้ใช่ป่ะ
เยอะเลย
อ๋อไอเราก็นึกว่าแบบว่าขายดีแบบจนเนี่ย
พี่ชารีอะ มาหนูอ่านให้
อ่ะกาโม่ช่วยอ่านหน่อยดิ
ตามโมย
แต่ไม่เห็นหน้า
ใครเคยคุยกับสาวต่างชาติ
แป๊บนึงนี่มันเขียนมาอันเดียวหมดเลยป่ะเนี่ยผมอยากรู้จริงขอลองหยิบอีกอันดิ
กินเลยอะไรเนี่ย
โกหกปะเนี่ยทำไมมันหยิบมาปุ๊บติดมาเป็นเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ย ทุกคนคะดูสิเขินแล้วเป็นแบบเนี้ย เขินแล้วทรงพลังอีกแล้ว
เขินอะไร
กินเลย
ไม่เคยเขิน ฮะว่าไงต่อ
กิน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 สิ
กิน
ต้องกินแล้วก็พี่
โอ้โห ไลฟ์อากาเน่ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าคุณให้ผม
หนูก็ไม่ชอบกินเหมือนกัน
นี่ไม่ชอบกินนี่เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่มันต้องจิ้ม มันเปรี้ยวปะ
ไม่เปรี้ยว
มันอร่อยเหรอ
แม่งขมเปลือก
งั้นเราใส่อะไรทุเรศทุเรศลงไปดิ
อร่อยกว่าอึ่งอ่างที่คุณเอามา
ต่อไปตาเจ๊ตับ
ให้โซแก้เขาดูด้วยจะได้ดูว่าเมื่อกี้คำถามไม่ได้โกหกใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นวะอ่ะหยิบหยิบหยิบ
ไม่ ตาเจ๊ตับ
ผมขำที่หมายเนี่ย เขาเชื่อนะว่าเป็นแม่ตอนแรกอ่ะ
อุ้ยใครเขียนวะ
เขียนว่า
ใครเคยได้ยินเสียงพูแล้วร้องไห้ พี่แน็กเหรอ ใจป๊อตมาก
แย่แล้วไม่มีอ่ะตุ้ม ใครได้ยินเสียงกูร้องไห้วะ
โกหกขี้แตกนะโกหกขี้แตก
หนู แต่ว่าม่วงไม่มีกะปิเหรอมา
ไม่มีสามชิ้นสามชิ้น